มาแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะ ก็มากันแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ ก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jajai Piti Ch กับพี่เจเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็คงยังอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนยาฮู และ map ที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Blue Healing Tower นั่นเองนะคะทุกคนยาฮูทั้งหอคอยนี้เป็นสีฟ้านั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่าจะสนุกจะโหดจะมันมากแค่ไหน เดี๋ยวไปเริ่มเล่นแล้วก็ไปเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนไปกันเลย ท้องฟ้าสวยสดใสเราไปกันเลย ไปกันค่ะดูจะมีกี่ด่าน ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือใหม่พี่ก็รักน้องๆ FC ทุกคนนะคะพร้อมที่จะ support เสมอ ขอแค่ให้ทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดขอจอขอใจกดติดตามรับชมดูพี่เยอะๆก็พอนะคะแล้วก็สัญญาว่าครั้งต่อไปจะพยายามมาให้บ่อยๆขึ้นนะคะ จะมาผลิตคลิปสนุกให้ดูกันทุกวันเลยสัญญาค่ะ กดไลค์กดแชร์กดขอจอขอใจไปกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะ ขอให้ชนะเลิศด้วยเถอะสาธุ99โอเค ไปกันต่อ ชึบ map ชื่อ Blue Healing Tower นะคะ ใครอยากจะเล่นเดี๋ยวจะลิงก์ชื่อลงตรงใต้ล่างคลิปให้ และให้วันหลังเราก็กดจอยมาเล่นด้วยกัน ได้นะคะ โอเค ฮึบ ไปกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณคุณใจส้มค่ะ กดไลค์กดขอจอขอใจกันรัวๆนะคะ ใครที่ชอบติดตามรับชมดูช่องพี่กันเยอะๆนะคะ ถึงคนจะคอมเมนต์น้อยผู้ติดตามเยอะแค่นี้พี่ก็ดีใจแล้ว ขอให้ช่องพี่ มีคนดูเยอะๆก็พอนะคะ โอเค ง่ายดายไม่ยาก ฮึบโอเคไปกันต่อนะคะ ตาม step ค่ะไปต่อ ถึงจะมาช้าก็มาทุกคนคืองานยุ่งมากแล้ว late เสียเวลามันก็เลยแบบดึกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้ไวกว่านี้เลยนะคะ สัญญาไปกันต่อ ชึบขอบคุณคุณใจส้มนะคะ Blue Healing Tower นะคะ กดจอยมาเล่นด้วยกันได้นะคะ ฮึบ ใครที่เหมือนเดิมนะ ที่คิดว่าพี่มีกำลังใจสูงจะชนะเลิศได้ทุกคนพิมพ์พร้อมๆกันนะคะว่า SSR SSR ตาม step นะคะ แป๊บหนึ่งโอเคไปกันต่อ เสียงโทรศัพท์มันของพี่มันสั่นนิดนึงนะพอดีเพื่อนทักมาเพื่อนจะชวนเล่น Minecraft แต่พี่ติดธุระอยู่เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน โอเคขอบคุณคุณใจส้มนะคะไปกันต่อค่ะ พี่พูดเร็วไปไหมเอาช้าๆก็ได้ มีน้องคนหนึ่งที่คอมเมนต์กันมาว่านี่ใช่ไหมสีโปรดของทุกคนอะคือแบบสีฟ้าแต่สีโปรดของพี่คือสีม่วงนะคะ โอเคไปเราจะสู้ไปด้วยกันจนกว่าจะสู่ถึงเส้นชัยเลยเนาะโอเคไหนเจ้าควายโอเคแจนโอเคไปกันต่อ หุยออกมาทางนอกแสงสวยเชียวทุกคน โอ้โหเราก็เพิ่งจะรู้ซะด้วยว่าตรงกลางมันคือกระจกเนาะเจ้าควายจริงแจนโอเคไปตาม step นะคะใครเหงาไม่มีอะไรทำมาเปิดดูคลิปช่องพี่กันได้เยอะๆนะคะทุกคนจะ ได้ไม่เหงากันนะฝากกันด้วยนะคะ ชึบไปกันต่อ คือเครื่องพี่อะไม่รู้เป็นไรนะแชทแต่ว่าคลิปเป็นแบบอัดแบบยาวๆไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปสงสัยข้อมูลมันใกล้จะไอ้นั่นนะทุกคน อีกไม่กี่ด่านก็ใกล้จะเส้นชัยแล้วนะคะวันนี้พี่ก็เลยมาสั้นๆนะเดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปพี่สัญญาเลยว่าจะมาให้ยาวๆเลย ก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามรับชมมาดูกันเยอะๆนะคะไปกันต่อ ฮึบ โอเค ข้ามกำแพงง่ายไม่ยากนะแต่ ขึ้นมาสูงอยู่นะคะทุกคนหลายๆคนก็ถามว่าพี่เล่น tower บ่อยนะก็ใช่แต่ที่พี่เล่นบ่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เล่นไง obby เดี๋ยวดูอีกทีถ้ามีโอกาสเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะให้พี่ผลิตคลิปเกมสนุกเกมอื่นใน map ของ Roblox เกมไหนที่ไม่เคยเล่นทุกคนอยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกตรงใต้ร่างคลิปกันได้นะคะ ขอบคุณคุณใจส้มมากๆนะคะ GG ค่ะ GG ค่ะ ชึบโอ้โห เป็นทางที่ฉันเสียวเหลือเกิน โอเค ง่ายดายมากเลยสีฟ้าฟ้าสวยสดใสนะคะไม่ใช่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบที่พี่เคยเล่น tower ที่เป็นสีชมพูใครจำไม่ได้ก็เลื่อนผ่านคลิปแล้วก็ไปดูกันได้นะคะ ชึบตาม step ฮึบ โอเคไปกันต่อ นี่ไงตรงหน้าข้างบนนั้นคือเส้นชัยแล้วนะคะอีกนิดเดียวนะคะฝากด้วยนะคะแชท ให้กำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ชึบ ไปกันต่อดูเหมือนเพลงนี้มันจะยาวโอ้โห แกเห็นอะไรอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควายจริงฉันก็เห็นที่แกเห็นเหมือนกันนั่นแหละแจน บันไดดูเหมือนมันจะเป็นสีฟ้าๆนะคะทุกคนฝากกันด้วยนะ ชึบไปกันต่อตาม step อีกนิดเดียวนะคะ นู้นตรงนู้นของเราก็สู่ถึงเส้นชัยมากขอบคุณจากกำลังใจของน้อง FC ทุกคนมากเลยนะคะ ที่กดเข้ามาดูกันขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะ ขอบคุณคุณใจส้มค่ะ ชึบระมัดระวังโอเค ถึงแล้ว ชึบ จบไปได้ด้วยดีนะคะ วันนี้มาแบบคลิปสั้นๆนะคะ จบแล้วโอเค ขอประทานไปโทษด้วยนะที่วันนี้พี่มาได้แค่นิดเดียวมาช้าได้แค่นิดเดียวก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการที่พี่เล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blue Ring Tower ก็ที่เป็นหอคอยสีฟ้าได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาว่าถ้าใครอยากจะให้พี่ผลิตคลิปเกมสนุกเกมอื่นๆไหนๆอีกไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Simito เกม Minecraft เกม Cooking Mama Cookie Run หรือเกมอื่นๆไหนๆก็ตามนะคะ ที่พี่ยังไม่เคยเล่นแล้วน้องๆ FC ทุกคนอยากจะให้พี่เล่นกันอีกนะ ทุกคนก็สามารถไปคอมเมนต์กันมาบอกพี่ตรงใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้ง กดเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจกับให้ช่องของ Jajai Piti Ch ให้กับพี่ใจไม่ได้อีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่และ Blue Ring Tower คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คงต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะ คลิปนี้พี่ก็ไปก่อนนะ รักน้อง FC ทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะ ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกัน ขอบคุณที่ดูอยู่กันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย